มือสิบนิ้วลูกย้อนยุกเป่งโหเสไว้สาปอคู ว่าบุญจุมมุนใหญ่ เฮอเป็นว่าจีกูสู่ลูกย้อนนับยัง สีและย้อนห้องเป็นความปุกอ่อน สมซื่อจอมปอคูว่ามีปารมีวันเตทัดกองมูคำมหาโพธิพุทธกายา อันเตตังตึกลินศาสนาที่เมืองพงลง เจวิงตาขี้เล็กจึงได้ปอดออกยิ้มแม่น้ำคอง เอากุงมุนจอมปาเจ้าตานา เจ้าเวยาวิจาเฮาคากูภายภาย เจียมผู้คึงปองก่อสร้างเป็นมา
ต่อเต้า เข้าสู่วิ่งแก้วยอดมหาเนรปานนั่นจึงจะมีจึงแต่ดีลี นาบุญกตันมุนฝูนี้มีหมากจากโอติสฝากไปอายังอายาโกอายากาปิตามันดาโปเลไม่อยากนำพันความไม่พี่น้องไปพี่น้องมัน บอกชื่อบอกเสียงหอย ปิตามันดาโปได้ไม่มีเคยสาครูบาอาจารย์ในสัพพังในสั่งสอนธรรม ขอนาบุญนำไปจู้จอดจนพ้นสมอเปลวไฟพ้นวิสัยที่ไม่ขอได้ถึงสุขกับตังสัพพสัตตากันนานาลายมนหมู่ สัตว์ตัวอยู่ในน้ำในเนื้อดินสัตว์ตัวบินบนหนอากาศสันติจาตั้งใจข้าก็ดีอสันติจาอันบ่ได้ตั้งใจข้าเสียนั้นก็ดีเวเลนาโตมีกรรมมีเวร อาเวเลนาโตหากรรมมาเวนบ่ได้ขอน้ำมุนมุนฟุนี่จงไปจุไปจอดไปเขาซาตอดกรรมเวนสุขซาเทนต่อเต้าหลอดเวียงแก้วหยอดมหานิรปานนั่นจึงจะมีติแต่ดีๆนะมุนคนตัน มุนฝนนี้มีหมักเจ้าที่สาฝากไปหายัง